โอ้มีถ่ายคลิปบ่
เออไทยเขียนน้ำมา
เริ่มต้นก็
อ่าอ่ะสวัสดีครับพี่น้องช่องพ่ออ้ายผานะครับ
เออ อืมถ่ายโหดบ่
เดี๋ยวมื้อนี้พามาเฮ็ดเมนูเด็ดนะครับ ลาบหมูนะครับ ลาบหมูดิบกินกันนะครับลอยเลือด
เอ่ออิหยังอะลู่บ่
อ่าลู่เลือดลู่เลือดลอยเลือด
แต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นลู่เหนือลู่อีสาน
เออ
คนละลู่
เออนี่แหละนี่ครับ
อืมเริ่มต้นก็
อ่า
คัดหน้าให้มัน
อ่าก็สิเอามันออกนะครับ
เออเออเลือกมันเลือกหยัง
เอามันออกจากน้อยแล้วเราก็สิทำการนี่นะครับ
อืม
อ่า ได้เนื้อมาเนาะเนื้อสดๆมาเราก็สิซอยซอยแล้วก็ฟักนะครับ
เนื้อ เนื้อเป็นตาแซ่บ
อ่า เราก็เลือกเอานะครับ ว่าเนื้อเนื้อสันเนื้อตอนเป็นตาแซ่บนะครับ
เนื้อสัน
เดี๋ยวพาพี่น้องเฮ็ดนะครับ สูตรเด็ดครับมื้อนี้
ทีเด็ดทีเด็ด
สูตรอำดิบนะครับ
อำดิบสม
อำดิบแบบปลอดภัยนะครับ <laughs> อ่า อันนั้นลอกเอาหนังไปต้มบ่
ต้มครับเอาไปต้ม
อ่า
หนัง เปื่อยแล้วมาซอย
อืม
มันก็ มีเท่านี้แหละครับมันบ่ มากมายดอก อุจุจักหน่อย
<laughs>
<laughs> อ่าคอยติดตามคอยติดตามครับพี่น้องคอยติดตาม
โอ้สั่นจักหน่อย
สับให้ละเอียด
สูตรฟักนะครับ สูตรฟัก อยากซีสั้นๆจักหน่อย
ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้แล้วนี่
<laughs> ทีเด็ด <laughs> ขาดไม่ได้นะเลือดนะเนาะ
ขาดไม่ได้
เอาย่างเนื้อมันเอาไปลาบหมดเลยเด้อ
เจ้าไปข้างนอกผิวนั่งไม่เปิด
โอ้นี่ลวกหนังเครื่องในประตู
เออ
อันนั้นเจ้าไป
บอกว่าอันต้มกระดูก
ครับครับโอ้นี่ต้มต้มกระดูกน้ำซุป
อันนี้นี่นี่ผู้คันเดียว
เออไปท่านเลือด
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดเอาไปกันเอาไปกันค่อยจังขั้น
เดี๋ยวไป เออเออมันก็ขั้นเอาไป
ประกันด้านสุดท้ายดอก
เออให้เรา
เออ
ส่งออกมาเกี่ยงน้ำเนื้อมันนะ
เออเออ โอ้นี่ข่อยถ่ายคลิปยาวดิตู้ใส่เกลือเนาะสูตรสูตรขั้นสูตรขั้นครับสูตรขั้นเนื้อนะครับเฮ็ด
ใส่เกลือครับสูตรใส่เกลือใส่เกลือใส่เกลือ
อำนะครับอำเลือด
อืม
อำเลือดสูตรดิบนะครับ
นี่บักนาวเขาใส่เลยบักนาว
บ่มีอย่างน้องมันก็แล้วเหมือนก็เล่นว่าเล่นแค่ ถ่ายรูปถ่าย
อันนี้
สูตรนี้สูตรเด็ดนะครับบ่ใครได้เผยแพร่ทางไหนนะครับ
อันนี้เอานอนแล้วก่อนนี่เพราะว่า
ขั้นเอาจนคือยังคือยังเขาขั้นส้มนี่แม่นบ่
อันนี้เพราะว่าเดียดอัน เฮ็ดสุกให้ปลาน้ำก่อน
บอกมันไปได้นะ
อ่าอ่า
ประมาณหนึ่งเนาะ
เอ้ามันพอปั้นแล้วป่ะน่ะ
ไปเอา
บ่อันนี้เฮ็ดสุก
โอ้โอ้แบ่งไว้ให้เฮ็ดสุกต่างหากอ๋ออันนั้นเฮ็ดดิบ
ดิบนี่เอาเต็มที่เลยบ่
เออเอาใส่เลยสมปิดเลย
สมปี๊ดเลยบ่ <laughs>
มันจะได้พ่อนตัวนี้ลงนี่ว่าเนี่ยขั้นตา
ผ่อนผ่อนไปก่อนตุ
เออ
เออ
ผ่อนไป
ปั้นไว้ก่อน
ทาน้ำนั่นเนาะมันสิ
ครับครับ
เออผ่อนไป
เหมือนน้ำก้อนก่อนมัน
ผ่อน มันถึงมานำก่อนผ่อนไปก่อน
เอาน้ำออกเนาะประมาณน้ำยาน้ำหลายกว่า
เออ
อืม
เออเราสิเมียนอันนี้อยู่วะ
ใส่ใส่เบิดสามหน่วยนี่เลยบ่ มะนาว
แต่ว่ามันเป็นหยังเน่าปู
นาวก็ ขอแต่ว่าเราเนี่ยเราคั้นนี่ขอแต่เป็นน้ำเราถ้าเป็นน้ำเราพอเลย
อ่า โอ้คั่นให้เป็นน้ำออกจากมือเราแม่นบ่
เออ เอาน้ำเราก่อน
ครับ
อืม มันเป็นน้ำแล้วเราปั้นน้ำออกแล้วบาดนั้นสมบ่สมบาดเราก็ค่อยใส่อีกทีหลัง
อ๋อจั่งเพิ่มเติมมาทีหลัง
อืมมาสมเออเติมทีหลัง
ครับครับ
จะสมเลยมันสิปี๊ดโพด
<laughs> มันสิติดตัวติ
<laughs> อืม
ปกติสูตรก็ว่าถูกส้มก็ตายแล้วเชื้อโรคเนาะ
มันก็ธรรมดาแล้วแต่เราสิ
บ่มีละอืม แล้วแต่ธรรมดาแต่อันนี้เป็นหมูพื้นบ้านนะครับหมูเราเลี้ยงเอานะครับบ่ได้ซื้อหมูฟาร์มหมูหยังนะครับเป็นหมูเลี้ยงเองลูกต้นตอนะครับว่า
อืม
เลี้ยงอยู่กับคนจีนนะครับพี่แน่งพี่น้องเลี้ยงเกียฮัมนะครับอ่า
คั้นอยู่จักประมาณนึงล่ะก็ว่ามันเป็นน้ำในมือเราก็
เลี้ยงฮัมเลี้ยงหยังนะครับบ่ได้มีการฉีดวัคซีนหรือว่ามีการเล่นยาเล่นหยังนะครับ ก็เลยกล้านะครับกล้าที่สิกินแบบนี้นะครับโอ้พอดีเห็นบ่ซ้ำนี่
อืมอืม ถ้ามันออก น้ำน่ะก็แสดงว่าส้มนี่สิพอดี
อ่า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 ครับครับครับ
ปานกลาง อืม แล้วเราก็เติมอีกบัดเรายามเราปรุงอีกเราสมบ่สมเราก็ใส่อีก
อื มครับครับ
เหนียวไปใส่น้ำส้มนี่อั่วๆนี่มันสิแซ่บเออน้ำปั่นมัน
น้ำน้ำปั้นมันนั่นบ่ อืม
ใส่เลย
ครับครับ
น้ำซุปมันสิแซ่บ
มันจะได้ความนัวของเนื้อมันเนาะของของของน้ำเลือดน้ำอย่างที่อยู่ในเนื้อมัน
มันสิส้มพอดีอืมนัวของเนื้อมันของรั่วๆครับมันอยู่ในเนื้อมันแซ่บ
อืมครับ สูตรเด็ดนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้องอันนี้ผมก็เพิ่งอันนี้นะครับผมเคยเฮ็ดแต่ว่าเอา เอาเนื้อหมูมาซอยซอยๆแล้วก็ เอาบีบีน้องพรบีงัวนะครับใส่แล้วก็ตีเลือดงัวเออตีเลือดหมูใส่อันนั้นก็สิเป็นคือจัง
อืม อันนั้นอัน ในสูตรหนึ่งสูตรขม
อันนั้นเนาะสูตรขม
อันมันสูตรส้ม
อันนั้นที่ผมเคยเฮ็ดนะครับลงคลิปเก่าๆครับพี่น้องผู้ใดติดตามนะครับผมมาดูน่าสิรู้นะครับ
สูตรนั้นเดี๋ยวจะพาเฮ็ดอีกสิซอยบางๆแล้วก็แซ่บีขมๆ
อ่าอ่าอ่า ครับ อ่าอ่าแมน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 
เออ ได้เพียงัวมาจักหน่อยหนึ่ง
แมนใส่กันสิอำล่ำเลย
มันสิอำลำเลยครับสูตรนั้นคือ
อ่า
คนน้อยเก็บต้ม
แมนแมน
อืมอันนี้สูตร
สูตรเนื้อหมูแต่เฮ็ดข่อยน้อยเกียกต้มแบบเนื้องัว
อันนี้สูตรต้มครับสูตรต้ม
อ่า อ่า <laughs> อันนี้สูตรก้อยส้มนะครับ
อืมใส่ต้ม ใส่ต้มก็ค่อยคั่นส้มมันละ
แมนแมนแมน
คั่นโดนก็ได้ทั้งส้ม
อืม อันนี้มาเบิ่งหม้อต้มนะครับหม้อต้มได้ที่แล้วนะครับนี่ต้มน้ำซุปจากน้อย
ต้มหมูนี่จะคั่นโดนคั่นอยากกิน
อันนี้คือแป้งไว้สำหรับ
อยากกินไว้นี่คั่นโดนอยากกินโดนอย่าคั่นไว้
กินสุก
จำไว้ครับคั่นส้มหมู
<laughs> เอ่อสูตรนี้แม่นบ่
เอออยากกินไว้
ให้ให้คั่นโดนๆอยากกินโดนให้คั่นไว้เออ
คั่นโดน อยากกินโดนอย่าคั่นไว้เออคั่นไว้มันสิส้มมันสิสด
อืมมันสิส้มโพดแล้วมันมันสิสุไวมันสิเป็นไวโพด
เออ มันสิกินบ่ทัน
แม่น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 
<laughs> เป็นข้ามือครับคั่นส้มหมู
อืมอ่าโอเค
ถ้าบ่เชื่อถามผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า
<laughs> เออ
ขาหมูกูคั่นนี่กินมันก็ได้ตัวละว่าสิว่า
อ่า
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเอาคนๆเบิ่งกันคนคนแล้วมันสิเป็นตัวตัวให้เพิ่นเบิ่ง
แม่นแม่น นี่เนาะนี่นะครับเราน้ำ
เออเออมันสิตัว
น้ำน้ำคั่นอ่าเนื้อหมูนะครับใส่ก็สิเป็นตัวตัวอย่างซี่นะครับ
เออสิไปกิน
แต่แซ่บขนาดพี่น้อง
รสชาติมันก็สิเปลี่ยนไป
อืมอืมอืม วันนี้ตีเลียดบ่
อันนี้คือ
ตีตีพร้อมไป
อันนั้นคือไปตีเลือดบัน
อ่าเดี๋ยวค่อยสิไปตีเลียดกันก่อน
เออครับไปตีเลือดก่อนครับอันนี้ที่เฮ็ดสูตร
นะครับทีนี้ก็คั่นเลือดกันนะครับนี่นะครับเลือดก็สิเป็นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเฮาคั่นก็ใส่มีนะครับ ใบมะกรูดนะครับกับตะไคร้นะครับพี่น้อง
ใส่อันใดที่มัน
นี่ตะไคร้นะครับ
ข้าวได้
อ่ามันตัดคาวนะครับเราต้องมาคั่นนี่นะครับพี่น้องคั่นขย้ำขย้ำก็จนว่า
เฮ็ดเลย
มันบ่เป็นตอนเลือดนะครับเราต้องคั่นใส่เวลาจักหน่อย คั่นเอาจนบ่เป็นตอนเลือดพุ่นแหละนะครับจนตอนเลือดมันแตกออกดีๆนะครับ พอคั่นตอนเลือดแตกดีแล้วเราจะเอาชุดตะไคร้เนี่ยนะครับที่ผมคั่นเนี่ย ไปทิ่มใส่หม้อนะครับแม่นบ่แม่นบ่นั่นตัว
ไม่ถึงเต็มหัวนั้น
บ่ใส่ก็ได้แม่นบ่คันใส่แล้วสีมันสินั่นจางเนาะ
อืม ใส่เราสีตัวขาวหายนะ
อันนี้มันแล้วแต่คนมักนะครับบางคนก็สิเอาไปทิ่มใส่นะครับบางคนก็บ่ทิ่มใส่นะครับแล้วแต่สูตรไผสูตรมัน
มันนั่น กินเลย ถ้าหมูน้อยเฮาบ่เฮ็ดโดนเฮาเฮาลองซิมเบิ่งว่ามัน
บ่
ถ้ามันหยาบเฮาก็นั่น
อืม
มันเนื้อพอดีแม่นบ่
อืมพอดีพอดี
อืมเดี๋ยวให้มันอีกหน่อยนึงครับ
อ่อนละอ่อนละครับ
อืมจักหน่อย
พอยำแล้วมันปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดพอดี
พอ อืมเออ
ครับ
ถ้ามันหยาบตึงหยาบตึงนั่นก็รออีกจักหน่อย
อืมครับ
ก็ถือว่าพอดีเห็นบ่อืมพอดีแล้ว
ครับครับพอดีแล้วพอดีแล้วใส่เลย
อันนี้สูตรสุกเด้อนี่สูตรสุกของแม่
อันนี้สูตรสุกนะครับอันนี้สูตรสุกของแม่บ้านต่างหากนะครับ
แม่บ้านแม่บ้าน
ส่วนสูตรดิบพุ่นครับอยู่ <laughs> อยู่กับสาม นั่นพุ่นอ่า อันนี้เราก็ต้องขวดโดนมั้ยมาขวด
บ่ครับให้มันอย่าแหยแหยบ่ได้
อืม
คือเห็นพอดี
อืม แหน่พ่นก็สิบ่แซ่บเนาะ
แหยแหยบ่แซ่บครับให้มันนุ่มให้มันนุ่ม
อืมอืม
ประมาณนั้น คือหมูสะดุ้งนั่นแหละ
แมนแมน
สูตรหมูสะดุ้ง
ครับ มันก็ใกล้ได้แล้วว่าพอสีเปลี่ยนแล้วไหม
อืม
นี่เนาะสีสีก็เปลี่ยนแล้ว
ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
อ่าประมาณนี้เนาะอ่าได้แล้วครับสุกแล้วนะครับ
ก็ง่ายออกมา
<laughs> สำนี้ เราก็เตรียมคนนะครับ
อันนี้สูตรของแม่บ้านนี่
อืม
แม่บ้านเพิ่นกิน
อ่ากินสูตรนี้
อืมกินสุก
มาใส่เพิ่นเบิดรส
เอาใส่ไหนเพิ่นเฮาสิใส่เฮาอยู่
อ้วนหนังมันนะบ่
เออ
โอ้มามาลดสันหาพอแล้วพอแล้ว
อืมประมาณนี้ละ
ครับ
อืมเอา
เอาจงหนังมาไว้ใส่พี่ไปนะสูตรดิบนะครับ
ตื่นดิ
โอ้ลงไม่นี่ก่อนเนาะคันเอาใส่เดี๋ยวมันสีสีจืด
รอมันเย็นก่อน ครับสีมันนั่นไปก่อน รอมันเย็น
โอ้แต่หนังได้กันพี่น้องหนัง ยำนี่ปุ๊ดปุ๊ดเลย ตรงนี้สูตรดิบนะครับคั่นบักนาวไว้เรียบร้อยแล้ว
น้ำซุปพอดีบ่นี่
อืมโอ้ ลวกพอดีอยู่มั้ง
พอดีเฮาก็แต่บ่พอดีก็มาใส่จักถ้วยแก้วนึงน้ำ
อืม
ตักมาใส่แก้วนึงไป
ครับ
พอได้สด
ครับอยู่ในคำภาพเจ้าน่ะมันจะเห็นเลยครับ เสียบแล้วอันมาสั่ง
เอามาซิมตัวนี้
เนี่ย
ปากกูก็ปากมึง
บ่
那不是，你也说。
อันนี้ดิบเนาะ
อืม โอ้แต่มีหอมสดเนาะอ้วนหอมหัวใหญ่เนาะ เห็นบ่
ค่อยเห็นว่าแซ่บอ่ะ
พอดีเลยไป
เอาเอาเติมนิดนึง <laughs> พอพอ
นี่นี่ เพราะว่าหมูมันเข้มอยู่แล้ว
เออหมูหมูมันออกนี่แล้ว
ถ้ามีหอมหัวใหญ่มันดิหอมเนี่ย
แมนแมนแมนมา
ว่าสั่นสะระแหน่มันเด็ดไป
ครับครับ
ไปไปนี่โอเคแล้ว
อ่ะครับอ่ะโอเคครับ
ครับมันต้มออกไปบอกย่ายไป
รอจวดรอจวดครับ
โอ้เดี๋ยวอัน
ดิบสุกแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวซิมก่อนคำนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวบางแง่มันตัวหัวว่างเดี๋ยว
อืม มืดมืดมืดครับพี่น้องมืด <laughs> ยุ่งมุมมืดนะครับ
โอ้ต้องอยากมาจะได้กินกับเขาอะไรได้หลับอยากเนี่ย
ซิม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 ครับ ซิมของดิบนะครับ อืมอืมครับ อันนี้เห็ดอันอำเนาะ อำอำอำครับสูตรอำพี่น้อง
จะมาดูใส่ลงฟันเลย
สูตรอำ
ทดสอบไปเลย
อืม โอ้น้องควันใส่จากนั้น
มันตอนหลังลงฟัน
อืม
เนี่ยเนี่ยแจกมันยังรู้จัก
เอาครับที่นี่ อำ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 พี่น้องอำ <laughs> ซิมอำนะครับ
กำลัง
อำลำขมอำลำ อำเลือดพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
ต้นแม่
นี่นะครับพี่น้อง นี่แหละดิบๆนะครับของแซ่บอีสาน อืม ซิมได้ซิมอีกย้อนของแซ่บ อีกแต่ตามไปกินครับอันนั้นเฮ็ดสุกให้ สุกแม่บ้านนะครับ ไปครับพี่น้องกินข้าวกันนะ อ่ะครับ เอามาครับพี่น้องไปลงมือกันแล้วนะครับแซ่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 บ
เดี๋ยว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  ว่าแซ่บครับ
<laughs> เดี๋ยวให้ยายตักกัน
อย่าทายมาเห็นกูละกูยังบ่ได้นุ่งเสีย
เออบ่เป็นหยัง ตักไว้ให้
กินแบบบุฟเฟ่ต์เลยครับ
นี่เราเอาบุฟเฟ่นะครับมาพี่น้อง
กินยากเลยพี่น้อง
กินข้าวนำกันได้ครับบัดนี้
อืมน้ำแดงติ
นะครับ เออนี่แหละของแท้นะครับ
สุกตักเส้นนี้ไปเนี่ย
ของแซ่บของแซ่บนะครับ
ของของนัดนะ
จะได้ลงมือครับบัดนี้
เจ้าใส่จานนี้
อืม
นึง
ใส่ทำไมเขาได้เอาใส่หมกนัดอันนี้เอาใส่หมกนัด
อันนะอันนะไอ้นั่นนะตักตักไปเดี๋ยวคุณจะเที่ยวที่พี่ดอกเงินอ่ะ
แต่แล้วนั่นเฮาน่ะอู้อันอันขาดบ่ได้เฮานี่นี่จวดก่อนจวดก่อนมันสิกินบ่ได้เด้
มันบ่ได้กินนะกันกูกินเขาแล้วกูเข้ากินเนี่ย
<laughs> กินข้าวแล้วมันสิจวดบ่ได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ลงกลางคือเดี๋ยวแล้ว
เทลงเทลงจ้ะ
ขาเสื้อก่อน
ลงไปตั้งตัวหัวคน
โอ้ยข่อยว่าอันบ่ให้มันได้ล้างถ้วยหลายอย่างนะ
เออถูกลง
ก็สิอันบอกเลย
ลงทางเจ้าหันละจะไปตักเมิดทางไปที่นี่
เอาตู้ขาเสื้อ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 
โอ้เอาตักเบิดแม่นบ่
เออทำนั้นพ่อจะไปตักอะไร
เอาวะ
เอาละครับขาเสื้อขาเสื้ออ่ะจวด
เอาตัวนั้นน่ะ
ถูกเราไปที่หลังสักวัน
นาน
ตรวจพากันไปที่นี่ สายอีสานภาค
เหนียวขาเสื้อ
คนอีสานในสุดยอดเนาะขาเสียเนาะ
แมนครับ
แต่จะกินหน่อยคนเดียวจะกินหลายคนเดียว
นี่ครับพี่น้องอัดละ
อืม
หมูเดียว
บักพริกกระเทียมพร้อมติ
อืมมีพริกมีกระเทียมพร้อมหมดเด้
อืม
มวนธรรมดาเด้
เหนียวขาขาวเนาะ
อืมอืม
เอาครับพี่น้องกินข้าวกันนะครับ
อืมกินข้าวก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้ครับสวัสดีครับ